เห็นไหมครับว่าดอกทุเรียนจะมีความเขียว อวบสดชื่นเห็นไหมครับ มีความเขียว ตอนนี้เป็นเหยียดตีนหนูแล้วนะครับ ถือว่าพ้น ความเสี่ยงที่จะ แหลมเป็นใบนะครับ นี่คือดอกที่สมบูรณ์นะครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่กิ่งนี้นะครับ ดูสิฮะ โอ้โห ทุกกิ่งนะครับ เห็นไหมดอกจะมีความอวบอ้วนเขียวสมบูรณ์ ครับนี่ครับตั้งแต่ โคนกิ่งเลยครับนี่ฮะ จากที่ไม่ค่อยออกโคนกิ่งนี่ครับ ไม่เคยออกเลย ตอนนี้ออกโคนกิ่ง นะครับเนี่ยไล่ไปเลยครับ ยาวไปเลยครับ ไปปลายกิ่งครับเนี่ย ยาวไปครับ ดูที่ครับดอก นะมีความเขียวสมบูรณ์มาก ไม่ฝ่อไม่แดงนะครับ จะเขียวสดชื่นแล้วเป็น ดอกที่ เป็นช่อใหญ่ ๆ สมบูรณ์จาก ไซโตไคนินที่เข้มข้นนะครับ ออกซินที่เข้มข้นโมลิบดีนัมที่เพียงพอในการ ส่ง การ สร้างดอกได้สมบูรณ์เป็นช่อใหญ่ๆเห็นไหมครับ เนี่ย ทุกช่อ จะมีความเขียวสมบูรณ์นะครับ แปลงนี้ไม่ได้ทำสารนะครับ ไม่ได้ทำสารเลยนะครับ แต่ ดอกมา100%นะครับเห็นไหม ทุกกิ่งครับเนี่ย ที่พัฒนาไว จากไข่ปลาตาปูเป็นเหยียดตีนหนูได้เร็วแบบนี้นี่ฮะ เป็นเหยียดตีนหนูแล้วนะครับ